และยิ่งเวลารอรถ อย่างนั้นเลย
ทำไมอ่ะ ไหนดูมะลิคุณแม่หอมไหมคะ หอมไหมลูก
หอมมาก แม่
ว้าวงั้นแม่ก็เด็ดดอกนี้ไปถวายพระไม่ได้แล้ว เอาก็ไป Lily Lila ดมแล้ว หอมไหมคะ ลมเย็นจังเลย บ๊ายบาย